แม่มดทองบอกว่าปวดข้อปวดเข่ามีภูมิแพ้เอ้าฉันก็ฉันก็ปวดข้อปวดเข่าอ่ะแล้วก็วุดฟัดภูมิแพ้อยู่ตลอดเลยอยากดีขึ้นเหมือนแม่มดทองขอแม่แม่มดทองส่งให้หน่อยแม่มดทองก็มีรายได้แล้วแล้วคนที่ทักแม่มดทองไป อย่างคุณปุ้ยมุ้ยสมมติว่าคุณปุ้ยมุ้ยทักกันอย่างนี้ค่ะมีรายได้ขึ้นมาแล้วครูกระแตก็สอนสร้างอาชีพทุกคนก็มีอาชีพมีรายได้ในออนไลน์แล้วขอบคุณสำหรับการเคาะจอเคาะใจนะคะถ้ายังไงถ้าใครมามา มาเจอไลฟ์สดครูกระแตอาจจะไปดูย้อนหลังได้นะคะไปเก็บเทคนิคได้นะคะว่าวันนี้ค่ะครูกระแตไม่ได้ทำงานประจำทำธุรกิจออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เรียกว่ามีรายได้สม่ำเสมอมีรายได้เข้าทุกวันเรียกว่า passive income แล้วค่ะคือทำแบบนี้ค่ะทำออนไลน์ให้คลิปทำงานให้ให้โพสต์โพสต์ต่างๆโพสต์ ไลฟ์สไตล์โพสต์เรื่องของความรู้เรื่องสายสุขภาพโพสต์เรื่องของแรงบันดาลใจหลายคนนะคะมีรายได้ หลายคนได้สุขภาพ หลายคนเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากแม่บ้านอ่ะเอ๊ะไม่รู้จะมีรายได้แบบไหน ก็มีรายได้ละ ช่วยหลานๆได้ด้วยหลานเอาไปขายก็หลานก็มีรายได้หลานกินดีหลานก็ได้สุขภาพสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวเคยได้ยินใช่ไหมคะป่วยคนหนึ่งเจ็บป่วยคนเดียวนะต้องดูแลคนทั้งบ้านต้องมาดูแลต้องลางานต้องขับรถต้องมานั่งเฝ้าเห็นไหมคะมันเป็นทั้งครอบครัวแต่ถ้า ครอบครัวไหนนะคะสุขภาพดีมีรายได้เราก็มีเวลาไปหาไปสร้างความสุขไปกินไปเที่ยวไปทำบุญไปใช้ชีวิตได้แบบนี้เลยค่ะมีความสุขนะคะ อ๋อพี่ปุ้ยหมวยบอกว่าอยู่ช่องสามนะครูกระแตไลฟ์สดพร้อมกันสามช่องช่องสามช่องหนึ่งช่องสองนะคะบอกว่าจะไปเอาโกโก้นี่ไปไปถวายครับสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณปุ้ยมุ้ยด้วยนะเนี่ยค่ะครูกระแตก็โตมาจากการจัดชงชิมทำลงทานก็มีนะคะช่วงเข้าพรรษาหรือออกพรรษาหรือเทศกาลถือศีลกินเจก็จะเริ่มมาแล้วนะคะเริ่มเดือนกันยายี่สิบห้ากันยาใช่ไหมคะถึงสี่ตุลาแบบนี้ค่ะใครที่มีตลาดเจเพราะผลิตภัณฑ์ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เป็นเจนะคะเป็นเจวีแกนด้วยเป็นเจวีแกนสามารถไปช่วยเหลือผู้คนหลายคนชิมแก้วเดียวชิมซองเดียวชิมแบบชิมมาค่ะแล้วกลับมาซื้อซ้ำอ่ะบางคนนะคะกินแล้วค่ะในผลิตภัณฑ์ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ก็เน้นเรื่องของ สายสุขภาพทั้งหมดเลยค่ะไปดูสารสกัดได้นะคะเราเป็นสารสกัดที่เป็นงาน นวัตกรรมเป็นงานที่มีการวิจัยเช่นอะไรคะเห็ดหลินจือถังเช่าเกากี้แปะก๊วยอย่างเงี้ยค่ะเคยได้ยินกันใช่ไหมคะสารสกัดจาก เบต้ากลูแคนเคยได้ยินกันไหมคะไปดูไปค้นหาได้ค่ะเพราะนี่เป็นสิ่งที่เราสามารถค้นหาได้ทั่วๆไปอยู่แล้วว่าเราจะเอาอะไรเข้าปากเรามั่นใจได้ขนาดไหนแล้วไปดูนะคะในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เป็นแบรนด์ที่แบบอันดับ ต้นๆเลยที่มีอย.ของอเมริกาที่หลายคนเรียกว่า FDA เอฟ ดี เอ นะคะ ตัว F ตัว D ตัว A ที่อเมริกา confirm อย.ของอเมริกาในบ้านเราค่ะมีอยู่แล้วค่ะ เพราะเราทำธุรกิจถูกต้องจดทะเบียนถูกต้องนะคะ จดทะเบียนถูกต้องใครที่ทำธุรกิจ ซื้อมาขายไปทำธุรกิจออนไลน์ค้าส่งค้าปลีก ขยายธุรกิจขยายสาขาขยายแฟรนไชส์แบบนี้ค่ะ ก็เข้ามาทำในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ได้อย่างมั่นใจครูกระแตก็ลาออกจากงานประจำมาก่อนก็อยู่บริษัทยามาก่อน ยาบริษัทยาที่ครูขายก็จะเป็นขายเกี่ยวกับยาความดันยาเบาหวานยาไขมันแบบนี้ค่ะยารักษาโรคกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะครูกระแตอยู่บริษัทยามาก่อนก็เกือบเกือบสิบห้าปีแต่ตอนนี้เคยละตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วค่ะมาเป็นหุ้นส่วนในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ดื่มเครื่องดื่มที่เป็นอาหารเสริมที่เป็นสมุนไพรที่ผลิตภัณฑ์เป็นสารสกัดเป็นงานนวัตกรรมบริษัทก็สนับสนุนเยอะมากเลยนะคะมี เอฟ ดี เอ ให้นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่มิ่งพรนะคะ เค พี ไอ พี่มิ่งพรอยู่เชียงรายจากจากคนที่เป็นทาลัสซีเมียแล้วก็เป็นไตระยะระยะที่สี่ด้วยนะคะอยู่ในช่องที่สองนะคะพี่มิ่งพรเข้ามานะครูกระแตไลฟ์สดทั้งหมดทั้งหมดนะคะสามยูทพร้อมกันใครอยู่ยูทไหนก็สามารถแตะไปที่รูปโปรไฟล์อันนี้ช่องช่องนี้นะคะสมาชิกเยอะนะคะสมาชิกเยอะนะคะก็สามารถฝากแคปหน้าจอนะคะถ้าใครใช้ Oppo ก็คือใช้มือรูดนะคะหรือถ้าใครใช้ Samsung แต่เดี๋ยวนี้ครูกระแตก็ถนัดไปแล้วนะคะว่าเราเราใช้มือแบบแคปหน้าจอแบบรูดแบบนี้นะคะรูดหน้าจอนี้ค่ะแบบนี้ค่ะไลฟ์สดแล้วก็แคปแล้วก็ไปเอาไปทำธุรกิจทำงานของเราได้นะคะแต่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เราก็จะมีพลังทีมออนไลน์แบบนี้แหละค่ะมาสนับสนุนซึ่งกันและกันใครไม่รู้ออนไลน์พี่มิ่งพรหกสิบละมาจากทาลัสซีเมียมาจากโรคไตแล้วก็เป็นคุณหมอนะคะคุณหมอสายสุขภาพเป็นสายนวดมีร้านของตัวเองหยุดนะคะหยุดไปงานขาวดำไปงานขาวดำเป็นไงคะก็จะแบบงานก็จะทำให้เราได้พักผ่อนน้อยพอไม่ได้พักผ่อนไปงานขาวดำขาดรายได้เรื่องของการนวดแต่มีรายได้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ไปส่งต่อไปบอกบุญเลยค่ะว่าอ่ะเนี่ยพี่มิ่งพรดีขึ้นจากไฟเบอร์ดีขึ้นจากพ่อมดดีขึ้นจากโกโก้ดีขึ้นจากกาแฟแบบนี้ค่ะหลายคนก็สั่งผลิตภัณฑ์กับพี่มิ่งพรได้แบ่งบุญและส่งต่อแล้วค่ะจิตตั้งต้นคือการเป็นสะพานบุญสายบุญสู่เจเราอยากให้คนนะคะได้สุขภาพอยากให้คนได้อาชีพอยากให้คนได้รายได้จริงไหมคะพี่ปุ้มก็อยู่ในไลฟ์สดนี้ค่ะเห็นไหมคะจากคุณที่บอกว่ามาเป็นแค่ผู้บริโภคแต่คุณได้สุขภาพ ไหนใครอยากจะเป็นสะพานบุญฝากแชร์ด้วยนะคะหรือใครอยากจะทราบรายละเอียดก็ไปที่รูปโปรไฟล์กดไปที่ลิงก์ได้หรือไปฝากข้อความในคลิปในข้อความได้นะคะถ้าเราไม่ได้ยังไม่เป็นเพื่อนกันก็กดติดตามกันและกันไปเจอกันได้นะครูกระแตไลฟ์สดนะคะตอนนี้ ช่องหนึ่งอยู่ตรงหน้าครูกระแต ช่องสองอยู่ตรงด้านนี่เลยนะคะช่องสองนะคะแล้วก็นี่คือช่องสามนะคะสามารถทำออนไลน์แล้วก็เจอคลิปของครูกระแตได้ทุกคลิปเลยค่ะ เราสามารถให้ผู้คนได้มารู้จักเรา จากจิตตั้งต้นของเราเนี่ยค่ะอยากจะให้คนได้สุขภาพ วันนี้ดีใจที่แม่มดทอง อายุห้าสิบสามสุขภาพดี แม่มดแมวสกลนครเลี้ยงหลานก็มีรายได้ ลูกค้าทักตลอด บางคนไม่มีทุนรับกำไรไปสามสิบ สี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบ ร้อยแล้วแต่ผลิตภัณฑ์ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เพราะเรามี ราคาหลักร้อย สามร้อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็รับกำไรไป แบบนี้ก็ได้สำหรับคนที่ ไม่มีทุนไม่มีเวลาแต่มีใจ ไม่มีทุนไม่มีเวลาแต่มีใจคุณแชร์ไลฟ์สดนี้ไป แชร์ไลฟ์สดเราสามารถให้เขาทักคุณได้ใครมี Facebook YouTube Instagram ไม่มีไปโหลดไปบันทึกไปลงทะเบียน สร้างช่องของตัวเองขึ้นมา มีกี่ช่องทาง ไปไหนนะคะก็หิ้วผลิตภัณฑ์ถือแฟ้มแบบนี้พี่ทองมีแฟ้มแบบนี้ค่ะเราก็สามารถบางทีปากเราไม่พูดหรือบางคนค่ะอย่างน้องทรายที่อยู่ชลบุรีค่ะ เสียชีวิตไปแล้วนะ สามคืนแล้วเขาเรียกว่าอยู่ในโรงแก้วอะค่ะโรงโรงเย็นเนาะโรงเย็น เพื่อจะเตรียมฌาปนกิจวันที่สามฌาปนกิจคือจะเผาแล้ว แล้วเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรนะผ่ามะพร้าวเฉาะเพื่อมาล้างหน้าศพใช่ไหมคะแต่ในขณะที่เฉาะมะพร้าวน้ำมะพร้าวราดหน้าของแม่มดทรายน้องเขาก็ฟื้นขึ้นมา เพื่อมาบอกบุญแบบนี้พูดแล้วก็ขนลุกนะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่ มันไม่รู้ว่าหนึ่งในล้านหรือเปล่านะคะมีเรื่องจริงใช่ไหมคะเรื่องนี้ทุกคนจะมีเคยรู้อยู่แล้วว่ามีคนที่เสียชีวิตไปแล้วสามารถฟื้นขึ้นได้สามวันฟื้นขึ้นมา มีค่ะ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตแต่การที่นอนแล้วเซลล์บางเซลล์ตายไปอย่างเงี้ยค่ะก็มาดื่มผลิตภัณฑ์แล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็ได้มาเป็นสะพานบุญบอกต่อแบบนี้ค่ะ ดื่มดื่มแล้วได้ สุขภาพแบบไหนบางคนก็ได้เรื่องของอ้าสายตาฉันดีขึ้นนะมองเห็นชัดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแม่มดแมวเมื่อก่อนฉันปวดข้อปวดเข่าภูมิแพ้ฟึดฟัดฟึดฟัดแบบนี้ใช่ไหมคะต้องแบบฟึดฟัดฟึดฟัดตลอด ก็เฮ้ยมันหายไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ อย่างครูกระแตนี่คือไม่มีต่อมทอนซิล ไม่มีมดลูกอ่ากินแล้วผิวพรรณดีค่ะ เขาจะมาช่วยเรื่องสุขภาพภายในของครูกระแต แล้วก็เรื่องของสายตาเนี่ยค่ะ มันจะเข้าไปที่ตาดำแล้วอันนี้ก็มาเห็นละ บางคนเนี่ยค่ะ คนในครอบครัวอย่างพ่อเนี่ย ก็คือแกไม่กินยาเบาหวานแล้วแกกินแต่กาแฟแม่มดพ่อมดนี่แหละค่ะครูกระแตก็ส่งไปให้ตลอด ก็สามารถดูแลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดได้ ใครที่มีบุพการีมีคนรู้จัก ให้เขาอะค่ะ ทักมาถามแม่มดออนไลน์ถามครูกระแตได้ค่ะ ไม่ว่าจะทักช่องหนึ่งช่องสองช่องสามได้หมดนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้อาชีพใช่ไหมคะลุงลุงติ้นนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ทุกคนสามารถไม่ว่าคุณจะเป็น